ครับเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปสวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาดูชุดสีมีโอนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงด้านนะครับ สีจะออกเป็นประมาณนี้ครับ จำนวนชิ้นนะครับก็จะได้จำนวน6ชิ้นนะครับ ชิ้นฝาข้าง ซ้ายกับขวา แล้วก็บังโคลนหน้า ปิดท้าย หน้ากากชิ้นใหญ่ แล้วก็ครอบไฟหน้า วัสดุนะครับก็คือจะเป็นงานเกรด ABS นะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติก ABS นะให้ดู นะครับ ตัวนี้สีจริงครับสวยมากเลยนะครับลองดูสี ตัวนี้เป็นแดงด้านนะครับ มีพร้อมส่งนะครับตอนนี้ ราคาถูกๆครับยังไงลองติดต่อดูครับในเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปนะครับ ก็คือในเพจนี้ สีอื่นๆสั่งได้นะครับหรือว่าจะสั่งรุ่นอื่นก็สั่งได้ ทำได้ทุกสีนะครับก็คือส่งตัวอย่างสีมาได้เลยในเพจ หรือว่าคอมเมนต์ใต้ วิดีโอคลิปนี้ก็ได้นะครับสอบถามรุ่นไหน นะครับสวยมากเลยครับ พร้อมติดลายนะครับตัวนี้ นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามทางเพจให้หน่อยนะครับเพจอะไหล่ไบค์ช๊อปครับสวัสดีครับ